ไปทีเข้าไป
ไม่รู้เลยแต่ว่าก็มี อยู่ที่งาน
ทีเข้าไปใบเตยเข้าไป
ไอ้ฟ้าต้องฝากโทรศัพท์ไว้กับใครได้บ้าง ฝากไว้กับพี่แชมป์ดีกว่า ไม่เห็นพี่เต๋าอ๋อพี่เต๋าจะแล้ว อ่ะพี่เต๋าฝากหน่อยค่ะ
อะไรนะ
ฝากอะไร
เอา จริงเหรอ ทุกคนครับเดี๋ยว
เขาฝากไลฟ์เหรอ
คิดถึงนอรี่กันไหม อันนี้ไลฟ์พี่อิงฟ้านะครับ เดี๋ยวให้ดูพี่อิงฟ้าดีกว่า อ่ะพี่นวัด โอ้ยเขินนะเว้ยชมเขาว่าน่ารักง่ะ
ใครใส่กางเกงอยู่แถวหน้าดีกว่าครับใครใส่กางเกงอยู่แถวหน้า
ทุกคนครับเดี๋ยวให้ daddy เขาถ่ายรูปกันก่อนเนาะแป๊บนึงเนาะ
ใครย่อได้ย่อ ย่อได้ไหม
สายย่อเปล่า ใครโดนบังชิงกิก็พยายามออกมาข้างหน้านะ <laughs> เขินจัง
ได้มา
ออนออกก่อนออน
ไม่น่าได้
ออนออกก่อนเราคนละช็อต
งุยงุย
ไปหลังไม่
ออนถอยหลังก่อน เดี๋ยวเราเอาทีละช็อต
โอเคกล้องนี้ก่อนนะครับ
ไปได้ครับ
โอเคครับ
ครับกล้องนี้ครับ
บอสหน้าแดงมาก เขาบอกบอสหน้าแดง
1 2 3 1 2 3รูป1 1 2 3โอเค
เออ
ขอวิดีโอทีหนึ่งนะครับ ขยับไม้ขยับมือได้นะครับวิดีโอ
น้ำเพชรเหรอน้ำเพชรอ่ะให้ดูน้ำเพชร
พร้อมนะคะ3 2 1ไป
น้ำเพชร
เอาไปอีก
แดดหวานมากวันเนี้ย ชาฮึบไปลูกชา
ตัวแดงๆนะ
ใส่ย่อใส่ย่อใส่ย่อ
1 2 3ขออีกรูปนะครับ
ใส่ย่อเออ
ใส่ย่อใส่ย่อ
เออเออ
สั่งครูเพชร
ยืนได้ยืนได้
เย้ ขอบคุณเดวอนเท่ครับ มาแล้ว
อิ่มไหม
เอาชมพู่มาถ่ายรูปเพื่อโปรโมท
ได้ครับอ่ะ เดี๋ยว ชมพู ชาลอต มาถ่ายรูปคู่กับพี่นวัดหน่อยครับแป้งโกะด้วยแป้งโกะ ถ่ายรูปก่อน
ชมพู่มานี่
พี่นาย เดี๋ยวพี่นายถ่ายให้พี่วัดหน่อยนะ
ได้
โอเค
ไหนถ่ายไหน
อ่ะเดี๋ยวพี่วัดเขาจัด มีชมพูชาลอตอิงฟ้าแป้งโกะ ขิดเหรอครับ โอ้ ขอด้วย เดี๋ยวนะทุกคนทำอะไรกัน ทุกคนทำอะไรกัน อ่ะเร็ว ชาลอตกับ ใครครับโอเคพี่นาย
มา
ไม่จะถ่ายรูปไอ้นี่ คนที่ไปร้องเพลงอ่ะ ฟ้า ด้วย
อิงฟ้ามารี
เอาเปิดตัวนักร้อง
เสียงอะไร เดี๋ยวดิเดี๋ยวนะ สัญญา
โอเคมาตอนนี้ค่ะ
อันนี้คือเหล่าศิลปินที่จะมา เจอกันในรอบหมอลำ 24-27 นี้นะครับ
ทำเหมือนจับไมค์
เป็นไงล่ะจัดแจงละทำเหมือนจับไมค์
หน้าแดงมาก
ทำเหมือนจับไมค์
วุ่นวายมาก
อย่าทำแบบเมื่อกี้มันเหมือนเกินไปแบบนี้พอ
โอเค มาหนึ่งสองไป เดี๋ยวหนึ่งสองสามไป
มารีอย่าอ้าปากเยอะ
บอสบอกแล้วว่า ตุยโป้งอาจจะได้ขึ้นรอบหน้านะทุกคนนะเดี๋ยวต้องรอ มาแล้ว อ่ะเขาซื้อเราแล้วเขาซื้อเราแล้วสองคน มีคนแย่งซีนมีคนแย่งซีนดูเร็วดูเร็วดูเร็ว
มามิมี่
เขาซื้อเราแล้วปะ เขาซื้อเราแล้ว
ได้มา
เอาอิงฟ้าอ่ะเดี๋ยวกัน โอ้ยไทยแลนด์ประกบเมียนมาแล้วว่าก่อนเขาก่อนใคร ก่อนเขาก่อนใครก่อนใครก่อนเขา
ประกบกันแล้วไทยแลนด์และเมียนมา
ไทยแลนด์และเมียนมา อ่ะ
มา
โอเค
กี่คนแล้วคะ
30,000 กว่าแล้ว
ไป เร็วเร็ว เธอทำเลยเธอทำ
กลับแล้วเหรอ เจอกัน24ค่ะเจอกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน
ทำงานหักโหมนักแรงตัวนี้
อันนี้หม่ามีเทเลซ่านะคะพี่เบิร์ดเฮ้ย ตาหวานอิ่มแล้วค่ะ ครับ
ตอนนี้คุณอิงฟ้าถ่ายรูปด้วย
ได้เลยค่ะ เซลฟี่ไหมคะ อ๋อ ได้ค่ะ ได้
ถ่ายรูปไปไหนค่ะ
ดูดีพี่ฝาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ฟ้านะคะกำลังถ่ายรูปกับพี่ๆค่ะ นี่ อ๋อได้ค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะใช้โทรศัพท์พี่ฟ้าไลฟ์สดนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ NESAMAHMOODI10 ค่ะฝากติดตามหนูดีด้วยนะคะ ติดตามหนูด้วยนะทุกคน ถ้าผู้ติดตามหนูได้ค่ะผม ได้ดีมาเวลใช่ ติดตามหนูเยอะๆนะคะทุกคน แล้วก็ฝากติดตาม Miss Grand ทุกคนด้วยนะคะในปีนี้ เพราะว่าทุกคนเนี่ยทั้งสวยแล้วก็มีความสามารถมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะ famous นะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะในจุดๆนี้ วันนี้ค่ะเราได้มาทานโอมากาเสะนะคะอ้าวพี่กุล
กลับแล้ว
จีนเหรอเอาพี่กุล
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ แต่ต้องไปแล้วครับ
บ๊ายบาย ชนะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ ชนะ วันนี้นะคะ เรามาทานโอมากาเสะกันค่ะทุกคน หนูอิ่มมาก หนูจะเล่าให้ฟังว่า คุณคนนี้นะคะ เขาไม่ทานปลาหมึก <coughs> ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ แล้วนางไม่ทานปลาหมึก หนูก็เลยต้องรับจบ ไม่ใช่รับจบแค่4ตัวนะคะ หนูรับจบ รวมๆแล้ววันนี้หนูกินปลาหมึกไปประมาณ1บ่อ <laughs> รู้สึกอิ่มมาก อิ่มยังบอกไม่ถูกเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราคุ้มเนาะวันเนี้ย หนูเชื่อเลยว่าที่มาทั้งหมดเนี่ยหนูคุ้มที่สุด <coughs> มาทานกันได้นะคะทุกคน ร้านชื่ออะไรคะคุณพี่
Gogo Japanese Restaurant
Gogo Japanese Restaurant
ทานโทษนะคะ ในกล้องอะก็เห็นป้ายเนาะ อ่านนิดนึงเนาะ
อ่านที่อกคุณพี่เขาอยู่แม่ แต่อยากจะให้คุณพี่เขาพูดไง แล้วก็คุณพี่เนี่ยคุณพี่จีน่าพูดด้วย
อ้างเนอะ
มาแล้วเจ้าของมาละ
เป็นไงบ้าง หนูดีรับจบ
นักเที่ยวเนาะ
ใช่ไหม นั่นแหละค่ะ
อะไรอ่ะ
เปล่า
ต่างหูพี่สวยนะ พี่ฟ้าใส่ต่างหูสวยนะเนี่ยชุดก็สวยด้วยหน้าก็สวยด้วย ยิ้มก็สวยด้วย
กี่แก้วเนี่ย ล่อไปแล้วกี่แก้วเนี่ย
อะไรคะคำถามนี้แล้วรู้ไหมหนูกินน้ำแตงโมไปกี่แก้ว
นิดเดียวเอง
You make me
หน้าเมื่อกี้คือ ใจสั่นเลย
ไม่ได้
หน้าตาแม่เมื่อกี้คือใจสั่นแล้วพี่ฟ้า
ยกสะบัดเลย
ใช่ไหม สวยเนาะใช่ที่สุดเลยส่งออกส่งออกแล้วเลยสวยไงสวยก็สวย
โอ้โหบีบจมูกให้แม่ด้วย
แสงชัยเหรอ
ด้วยด้วยอ่ะ ด้วยอ่ะ
เฟมัสสุด
อีฟมากค่ะวันนี้ แต่ตอนแรก ฉันไม่อิ่มแน่เลยแต่ฉันต้องกินมาม่า ก็ไม่หาอะไรกิน
Where Charlotte
มันอร่อย
My heart
และมันก็อิ่มมาก แต่เราอาจจะอิ่มกับเพื่อนเพราะว่าเรา ไม่กินนะคะเรากินหมดเลยตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่กิน แต่ยังไงล่ะ ยืนปุ๊บ ไม่ไหววันนี้ วันนี้มันมีลุคหนูเปรี้ยวแซ่บ
คนดูเยอะมากเลยอ่ะ
ดูเป็นแบบ เบาๆเสื้อผ้าค่อนข้างเบา พรุ่งนี้จะเรียนปลาหมึกอีกไหมคะ สบาย
แสงชัยเหรอ มันเริ่มขี้เกียจแล้วมันเริ่มง่วงอะ
ผู้ดีอะค่ะโอมาใช่ไหมเบาๆเท่ากับ
Save life ไหมไม่ค่ะ ไม่ได้ save life นี่ไม่มีอะไร
เจอกันที่โรงแรมพี่ฟ้าพรุ่งนี้พี่ฟ้าจะใส่ชุดสีอะไรอ่ะ
อะไรอยู่
ทำไมอ่ะ
เขาต้องให้ใส่ของจองกันอ่ะไปถ่ายโรงแรมหนูใส่สีดำนะ
When you go to
อุ้ยเขานัดกันแล้ว ใส่ตัวที่มาใส่อยู่
เรือดีน่า เรือดีน่าเขามีแต่คำว่าดีน่ายีแรงมาก แน่นอนวันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้สบายเนาะ
สบายเลย
ไม่กินอะไรนะ ไม่กินอะไรนะ
นี่ไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่ด้วยนะเนี่ยไม่ได้ชั่งเลย ขอเติมเยอะ
แต่ว่าอร่อยทุกอย่างเลย อร่อย
ว่าไหม
เป็นต่างชาติเป็นอะไรปั่นไปเรื่อยพี่ฟ้าไม่สนใจหรอก
ใช่เลิศ
เห็นก็บล็อก
ขอบคุณเดมอนเท่ด้วยนะคะ
เติมหน้าแป๊บ
อัสลามุอะลัยกุม จินชา ชาลอตหิวมากวันนี้ถูกต้อง ชาลอตโอซีนแย่ Say hi from Vietnam fan
มันโสภาแล้วตอนเนี้ย
เมาเหล้าด้วยยิ่งแย่
แกงเหรอ
No
สาวแกงนะ
เราอ่ะมันคอแข็งอยู่แล้ว
สาวเริ่มแกงละ
อยากอยู่
จองโต๊ะรอแล้วพ่อ จริงเหรอ มันก็กลุ่มดีมันเป็นแบบเหล้าเพียวอ่ะ
ไม่อยากเพิ่งไป
โสภาแปลว่ามีความสุข
เราเหมือนแถว
อย่าเพิ่ง
แล้วเจอกัน
ขอแซง
ได้ เพราะเขานับ story ผิดด้วย โอ้ยพูดเนอะหน่อยพูดเนอะไม่เป็นหรอกค่ะใครเขาพูดเนอะกัน
ไหนขอชื่อหนึ่งรอบและแนะนำตัว
คนชอบไปใส่
เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวเชียร์ที่
Sorry นะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้แบบว่านิดนึง
อ๋อ
เขาบอกว่าเราหน้าเหมือนกันด้วยนะพี่ฟ้า
หรอ เครียดไหม
เครียดอะไม่กินหนอดอกเลยเหรอ
ผู้จัดการเตย
ใช่ เดี๋ยววันนี้น้องฟ้าต้องกลับแล้วเนี่ยค่ะ ให้อีวานมาเหรอ จริงเหรอ
ชมพู ชมพู ไหนมาลองดมดิน้ำหอมที่ฉีดมา
ทุกคนเห็นไหมคะ
กาสลองกับซองปีน
เราคนละมุกกันนะ
ใส่แล้วหรู
ใครยิ้มไหม
เจอวันนี้โดนตกเลย
ไหนมาลองดิ Sorry นะ
พกน้ำหอมมาด้วยเหรอ เนี่ยพกน้ำหอมมาด้วยเหรอ
มาดามฟิน Sexy Me ตัวนี้หอมมาก
ฉีดซ้ำได้ปะ
ไอ้ So Sexy หอมจริง
หอมจริง
หอมจริงอันนี้หอมใช้แล้วหอม
ฉีดมาปะเนี่ย ฉีดมาปะเนี่ย
ฉีด
ไม่ตายแล้ว
วิดีโอเหรอ
หอมจริงๆด้วย
จ้า
สวยเนาะ ทำไมสวยจัง
ต้องหลงแล้วล่ะ
วันนี้ได้รางวัลด้วยนี่
เอาละมีคนจะตกแสงละมีคนจะตกแสงละ
Congratulation นะคะ หอมจริง
อันนี้น่าจะค้างไว้นาน
So sexy มาดามฟิน ไปสั่ง
เท่านั้น เท่านั้น
อะไรอ่ะ
เตยไม่รู้หรอ เตยไม่รู้หรอว่าฉีดลงมันหอมมากๆนี่คือ So Sexy จากมาดามฟิน
คนดูไม่แผ่ว ไปเลยได้ค่ะ
เอื่อยมา
ไปกันนะคะ
เอื่อยมา
พี่ฟ้าหอมปะ
เจ้า
หอม
เตยเราอ่ะ
หอม
แม่มาดามฟินนี่บอกไม่หอมสิ มาดาม
นี่ฮะ
ไปค่ะอีหลี
ไปเข้าก่อนนะพี่ลอง
กุ้งนี่เขาว่าเป็นราชาของกุ้งเป็นกุ้งบวย อร่อยมาก
พี่เตย
เกิดมาในชีวิตไม่เคยกินกุ้งอร่อย
อิ่มไหมเนี่ย โอมากาเสะอะ
นายเธอและลูกเธอจะมาของฉันหนูดี
You make it like I see nobody.
วันนี้หนูสวยมากออร่าจับออร่านางเอกอะออร่าแบบออร่านางเอกจับ
เดี๋ยวว่าเจส่งมาเดี๋ยวว่าเจ
ไปต่อไหมเนี่ย
ฮะไปไหนอ่ะ ไปไหนล่ะ บอกสิแค่พูดมา ก็พร้อมจะไป
20,000ก็คือเนี่ยค่าชุดค่าผมค่าหน้า
จริงๆค่าหน้าก็ปาไป
พยายามด้วยนะ
ไม่แล้วรู้ยังว่าโอมากาเสะ
ไม่พยายามเข้า
แต่เองนะ
top 10
เด็ดเก็บบิลย้อนหลัง
หนูก็ไม่ได้มากินเหมือนกัน
พอเช็คคืนไป
อร่อย
ไปแล้วนะเจอกันที่โรงแรม
See you
อ่า
อย่าดึกนะคะพรุ่งนี้มีถ่ายงานเช้า
Why are you so cute? Because you love me, right? อยากได้ลายเซ็นที่หนูมากแต่บ้านอยู่ไกลอยู่เวอร์
มาดามฟิน บอกแล้วว่าใครฉีดจะไปหอมไง
เลยใช่ไหม
เขาฉีดมาก็ต้องลองหอมดมลองดมดูว่าหอมจริงไหม
นี่น่ะ
ฟลามิงโก้ ไปค่ะ ไปได้เลย
พี่ปอเปี๊ยะสวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูรอไฮดี้ก่อน
ได้เหรอให้ดี
เอาเราไปด้วยกันเนาะ
อยู่กับพี่นีน่าแล้วน่ารักตลอด
คนดูเยอะมากเลยอ่ะ เป็นเพราะอะไรอ่ะ แม่ซื้อมาดามฟินเพราะหนูเลยน่ารัก นะคะ
ว้าวตามเลยมาลี
เป็นอะไร
อยากให้หนูกีลองน้ำกัญชาในเซเว่นอร่อยมากแม่แกงโอเค
หอมอ่ะ ชอบ
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
มันหอมมากเลยรู้ป่ะ
แล้วคือกลิ่นนี้นะนี่เหมาหมดแล้วใครไปซื้อก็หาไม่ได้แล้วหรือถ้าหาได้ก็ซื้อมาลองเอามาดูซิว่าแบบได้จริง
มาได้นะคะ อยากอ่านแบบพี่มารีบ้าง
นี่เหมาหมด
เป็นภาคกลางอยากให้หนูดีหอมแก้มปีหน้า
ไปซื้อมาตอนไหน
มีคนซื้อให้ มีคนเอามาส่ง
เป็นหนูแม่
แรงมาก
เห็นไหมผักฝ่ายด้านหลังอะเขาเยอะ
จะไปให้
ชมพูน่ารัก
ทำเอื้อยร้องไห้
แล้วรู้แล้ว
ไปเลยปะ
ไปละ
มือนี้งามอีหลีเป็นบอ งามสุมือจ้างามสุมือจ้า
จ้า
เอ้ยเต่าก็งามหลายวันนี้
โอ้นี่เป็นเอื่อยบอเป็นเอื่อยบอ
ดมทำไมดอกไม้ปลอมงงมาก
ใช่จ้า
เขาให้มากระดมเนาะ
ปลาบูทองจ้า
โทษนะคะ
ขอยืมได้ไหมอ่ะยังไม่นอนใช่ไหม
กลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ค่ะได้ นอนนอกห้องเหรอวันเนี้ยไม่หรอก
ข้างในเลยครับ
อ๋อ
ตรงนั้นจะสว่าง
อ๋อได้ค่ะ
รบกวน
famous มากช่วงนี้ เออ เกลียดสายตามันอะ
เชิญเข้าเลยครับเชิญเข้าเลยครับ
เข้ามาเลย เข้ามาถ่ายพร้อมกันเลย
เข้ามา
ถ้าเราทำเองกินเอง
เอาเชิญนะครับหนึ่ง สองสาม ดูนะครับหนึ่งสองสาม เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ อร่อยมากค่ะ ได้มาอีกแน่นอน
นี่เดี๋ยวเชฟขอถ่ายรูปเดี่ยวรูปหนึ่งนะ
ได้ค่ะ ได้
ใช่ไหมเชฟขอถ่ายรูปหนึ่ง
ได้ค่ะ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน
เชิญนะครับหนึ่งสอง ดูนะครับหนึ่งสอง
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
จริงๆแล้วเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นค่ะ
กลับไหนอ่ะชมพู กลับไหน นอนไหน
นอนบ้านแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะไปโรงแรมจะได้แบบไปถ่ายรีวิวโรงแรมด้วยแล้วก็
บายบ๊ายบายนะคะ
ไปแล้วกันบ๊ายบาย
พี่แชมป์บ๊ายบาย
พี่เชอรี่สวัสดี
พี่เชอร์บ๊ายบายครับ ไฮดี้บ๊ายบาย
ไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปได้ไกลจะมา bye bye หนูทำไม ไม่ได้ เราต้องได้ไปด้วยกัน
เราคันขาว
หนูมาคันนี้
เราคันขาวค่ะ อ๋อด้วยค่ะ ลืมขอบคุณครับโหยังน่ารักยังเอาดอกไม้มาให้
รถที่มาคันนี้
ฮะ
แต่ว่าโรงแรม
ใช่ ไปด้วยกันไหมล่ะ ขับมาเหรอ
ขับ เดี๋ยวไปโรงแรม
คืออะไรบ๊ายบาย
เอาแล้วใครขึ้นคันนี้อ่ะ
หนูว่าไปกับพี่เต๋า งงอะไรกันงงไปหมดเลยตอนนี้ อะไรวะซู
เอ้างง
นี่เสื้อใครเอ่ย
เอาแม่ให้พี่เขา
ของใครอ่ะ
ก็อ๋อของ
You make it ร้องท่อนเดียว
พี่ฟ้า
เหวย
หรือว่ามันเลื่อนเก้าอี้ได้ค่ะพี่
เลื่อนได้
เลื่อนได้ปะคะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวอ๋อพี่ชมพูไม่ได้นั่งด้วยกันเหรอ
ไม่ชมพูเขาขับรถมาสาว บอกแล้วว่าอย่ากินเยอะ งงกันไปหมดแล้ว
Sorry หนูก็นึกว่าพี่เขาไปด้วย
อืม
Sorry นะ
อ้ายเซ็กซี่ว่ะ สวยด้วย
จะเถียงก็ไม่ได้เนาะมันคือความจริง
คนดูโอ้ยนั่นฟิลเตอร์ลอยเลย คนดู36,000ไม่ไปไหนกันเลยอ่ะ
เท่าไหร่นะ
36,000เป็นแวมไพร์เลยตอนเนี้ยเพราะว่าพอมันมืดแล้วก็คือตาลอย ฟิลเตอร์ลอย คุยกันแบบเงียบๆ ทุกคนพี่ฟ้าลงเอ้ยแล้วเนี่ย37,000พี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนดีไหมเพราะว่ามันไม่เห็นอะไรแล้ว
เปิดไฟไหมล่ะ
สักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้
ก็มืดอยู่ดี ปิดใช่คนดูเยอะมากวันนี้เป็นไรอ่ะ วันนี้มีอะไรหรือเปล่า
วันนี้คือวันศุกร์ไง
อ๋อ
เกี่ยววะ
วันศุกร์ วันศุกร์
อ๋อ เป็นแว่นตาของน้อง
ทุกคนพี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนนะ เพราะว่า ค่อยคุยกันอีกทีนึง เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไลฟ์หรือเปล่า มันมืดนะคะ ไม่อยากเปิดไฟขับรถมันอันตรายเนอะบ๊ายบาย